คุณบอกคุณจะเปิดร้านขนมเนี่ย คุณบอกไม่คุณก็ไปตีกรอบมันใหม่ๆสิว่าเฮ้ยจริง ๆ ร้านขนม มันไม่ต้องอยู่ ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ มันอยู่ในโทรศัพท์ มันอยู่ในเพจ มันอยู่คุณมีเนี่ย เปิดเพจมาปุ๊บร้าน inbox มาเลย มันก็เริ่มแล้ว ออเดอร์แรกเฉลิมฉลองไปเลย ออเดอร์ที่10ออเดอร์ที่100เหล่านี้แหละ นี่แหละคือธุรกิจในยุคปัจจุบัน มันไม่มีสูตรสำเร็จแล้ว มันสูตรสำเร็จมันอยู่ที่คุณเนี่ย จะเชื่อว่ามันสำเร็จได้หรือเปล่า คุณมองหาความสำเร็จ หรือคุณมองหาอุปสรรค หรือคุณตั้งโจทย์ให้มัน fail หรือตั้งโจทย์ให้มันไปเพื่อสำเร็จ คุณมองทีมงาน คุณมองว่าเขาคือตัวปัญหา หรือคุณมองว่าเขาคือทรัพยากร สามเหลี่ยมอะ สามข้อสามข้อ ข้อแรก Can they do the job คือทำงานนี้ได้ไหม ถ้าผมจะรับคนขับ นะ แต่ตาบอดงี้ผมคงไม่ไหวไม่รับ
แน่นอน
อ่ะเงี้ยหนึ่งเลยเขา can they do the job ทำได้ไหมทำได้ไหม ตอบคำถามข้อนี้ก่อน ทำได้ก็เช็ค ถ้าทำไม่ได้ก็ขีดค่าไป มันก็จะมีจุดวิเคราะห์นะ ผลงานอาจจะลาให้เขาลองทำอะไรบางอย่างนะ จุดที่สัมภาษณ์ให้ดูใช่ไหมอย่างเช่นไอ้ข้อนี้ มัน project ได้ อย่างเช่น ก็ถามเขาว่า เออ อยากจะทำอะไรอีก5ปี อีกสัก5ปีเนี่ยอยากจะทำอะไรอะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาไม่ได้บอกว่าแบบเออ5ปีอยากจะทำอย่างเงี้ยเหมือนเดิมอย่างเงี้ย แสดงว่ามันมีโอกาสที่เขาอยากจะอยู่ใน short term เพราะว่าเขาไม่ได้project ไปว่าเอ้ย long term เอ้ยเขาเห็นอะไรใครทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็ต้องมีเราก็ต้องใช้sense หรือว่าความรู้สึกหรือว่าอะไรต่างๆที่เรามี นะครับ ในการที่จะวิเคราะห์ สุดท้ายก็คือ goal fit หรือเป้าหมาย มันมีเป้าหมายร่วมหรือเปล่า คือเขามีเป้าหมายร่วมกับองค์กรเราหรือเปล่า ตัวเรา แม้กระทั่งคือถ้าต่อไปใครใครมีลูกน้องบ้างครับ ใครมีแบบใคร run ธุรกิจตัวเองบ้าง เออไม่ได้ลืมถามเลย ใครทำธุรกิจส่วนตัวบ้างครับ ยกมือหน่อย ยกมือสูงโอเค มีลูกน้องกี่คนนะ โอเค อันนี้เป็นธุรกิจส่วนตัวที่ run ด้วยตัวเองใช่ไหม แม้กระทั่งรับคนแรกเนี่ย คุณก็ต้องถามเลยว่าเขาจะอยู่กับเรา long term หรือเปล่า ต้องถามเลย long term คืออะไร คือเขาจะอยู่กับเราอยู่กับธุรกิจของเรา ไป ตราบที่วันที่เรายังทำธุรกิจอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าเราคิดว่า คือถ้าเราไม่คิดแบบนี้ คือ แสดงว่าเราก็ต้องไปหาฟรีแลนซ์อย่างอื่นมาทำโปรเจกต์สั้นๆอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราคิดว่าจะหาทีมงาน long term เพราะอย่างอย่าลืมว่า คือ value long term เนี่ย มันมีมากกว่า ในแง่ของบุคลากร นะครับ เพราะฉะนั้น 3 ข้อนี้ นะวันนี้ถ้าไม่ได้อะไรได้ 3 ข้อนี้เอาไปใช้ได้เลย 1. ทำงานได้ไหม Can they do the job 2. Will they do the job long term คือผมว่าเดี๋ยวนี้ เมื่อกี้ก็เพิ่งพูดไปว่า long term เนี่ยบางครั้ง โลกใบนี้มันเปลี่ยนเยอะ 5 ปีเนี่ยผมก็ถือว่า stretch สำหรับ gen นี้ละ gen ปัจจุบันที่กำลังจบมหาลัยหรือ gen แบบเนี้ย gen อย่างเงี้ย ก็ challenge แล้ว ใช่ไหมครับแต่ผมว่าจริงๆตรงเนี้ย มัน challenge ทั้งคู่นะ challenge ทั้งเราด้วยคือเราก็ต้องเข้าใจเกมด้วย เวลาของคุณเนี่ยวันหนึ่งก็24ชั่วโมง เท่ากับเวลาของใครเท่ากับเวลาของลุงตู่เหมือนกันนายกเท่ากับเวลาของบิ๊กป้อมเท่ากับเวลาของบิลเกตเท่ากับวันหนึ่งมี24ชั่วโมงเท่ากัน
เท่ากันหมด
1 นาทีหรือ1 ชั่วโมงคุณก็ไม่ควรจะต้องเสียเวลา
คนนี้ไม่เท่าบิ๊กป้อมแน่ๆเขามีหลายเรือน
ถ้าคุณรู้ว่ามัน มีอะไรนะอ๋ออันนั้นมันนาฬิกามันไม่ใช่เวลาอ่ะนี่ยกตัวอย่างคือต่อให้คุณมี100นาฬิกา100เรือนคุณก็วันหนึ่งคุณก็มีได้แค่24ชั่วโมงจริงป่ะ เวลาจะ recruit หรือเวลาจะ convince partner หรืออะไรเงี้ยผมถามเราคุยกันมานั่งคุยกันทำไม นั่งคุยนั่งเรียนทำไมอ๋ออยากสำเร็จเพิ่มยอดขาย ขยายตลาด เปลี่ยนธุรกิจ บอก แล้วไง ยอดขาย double แล้วไง อ๋อรายได้เพิ่มขึ้นโอเคแล้วไงคือคนเรามันต้องการมีความสุข ต้องการมีความสุข จริงเปล่าจริง มันต้องการมีความสุขคุณนึกกลับไปวันที่คุณเป็นเด็กแล้วคุณไม่รู้ค่าเงินอ่ะโยนแบงค์พันให้มันไปเขียนการ์ตูนเล่นเลย ประเด็นก็คือว่าเรามัน transform เป้าหมายที่แท้จริงไปอยู่ใน material ไปอยู่ในนู่นนี่นั่นตำแหน่งบ้างอะไรนู่นนี่นั่น มั่วหมด โดยที่ลืมไปว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยทำลงไปเนี่ยก็เพื่ออยากให้มีความสุข เติมเต็มชีวิตเวลา คือในชีวิตเนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง คืออย่างแรก อันเนี้ยมันมีบทเรียนมันมีอะไรเยอะมากเลย คุณสามารถไป follow ได้เลยเปิดโหลดเว็บดูเลยเขาเรียกว่า Science of Achievement จดไว้ Science ที่แปลว่าวิทยาศาสตร์อะ บอกเลยนะชีวิตนะมีสองอย่าง ที่มันจะทำให้เราเนี่ย Science of Achievement หรือศาสตร์แห่งการประสบความสำเร็จ อันนี้อันแรกนะ อันที่สอง คือประสบความสำเร็จเนี่ยเมื่อกี้ที่คุณถามไงอันนี้เป็นคำถามแรกที่เราถามในชีวิตเลย Science of Achievement ศาสตร์แห่งการประสบความสำเร็จมีเยอะแยะเลยเรื่องเงินไปดูดิเรื่องเงิน เก็บเงินยังไงเป้าหมายเงินนู่นนี่นั่นใช่ไหม
นั่นตกเรียนนะ
เงิน คุณเขียนบรรทัดล่างตรงนี้วงเล็บไว้เลยของคุณคืออะไรไอ้ตรงที่คุณจะคิดว่าคุณจะเครียดว่า achievement อะยังนึกไม่ออกก็ไม่เป็นไรแต่ผมว่าณจุดนี้คุณน่าจะนึกออกแล้ว Success หรือความสำเร็จเนี่ยคือจริงๆแล้วมันคืออะไรรู้ป่ะ มันคือ hitting expectation หรือ meet expectation เท่านั้นเอง ถ้าคุณ expect ว่าคุณจะมีเงิน 10 ล้าน แล้วคุณมีคุณก็ success นี่ก็คือ expectation ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า art of fulfillment หรือศิลปะในการเติมเต็มทำให้ตัวเองมีความสุข art of fulfillment fulfillment นะภาษาอังกฤษ ภาษาไทยก็ นั่นแหละครับ เป็นศิลปะนะ อันนี้มันเป็นศิลปะ หมายความว่าอะไร มันไม่ใช่ศาสตร์ที่แบบ1บวก1ได้2มันไม่ใช่การเดินทางที่เหมือนกันทุกคน มันไม่ใช่ คือมันเป็นศิลปะ ศิลปะในการเติมเต็ม ความสุข ถ้าคุณต้องทำงานกับคน คุณต้องดีลกับคน คุณต้องวิเคราะห์คน คุณใช้เพจนี้วิเคราะห์ไปเลย ว่า top two need ของเขาคืออะไร ถ้าคุณจะมองหาลูกค้า คุณคุยกับเขาเนี่ย คุณขายของเขาเนี่ยเขา after need อะไร สิ่งที่เขา need ลึกๆก็คือ 6 บรรทัดเนี่ย ผมจะบอกเลยว่าถ้า งานใดก็ตามที่มันต้องการคนมากกว่าหนึ่งคนในการที่จะทำให้งานมันสำเร็จ ฟังดีๆนะ จบประโยคนี้เลยนะ งานใดก็ตาม กิจการอะไรก็ตาม ถ้ามันต้องการคนมากกว่าหนึ่งคนในการที่ทำให้มันสำเร็จ มันคือองค์กร คุณต้องเรียกมันว่าองค์กร แล้วคุณจะต้องบริหารจัดการมัน ถึงแม้ว่าคุณบอกว่าคุณไม่มีลูกน้อง คุณต้องบริหารเพื่อนร่วมงาน ถูกไหม คุณไม่มี ลูกพี่ เพราะคุณเป็นลูกพี่แล้ว คุณต้องบริหารจัดการลูกน้อง คือวัน คุณจะรู้สึกว่าคุณมีตรงนั้น แต่ว่าสิ่งที่คุณมีเนี่ยคุณให้ไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่สัมผัสลึกในใจของคุณก็คือคุณมี แต่คุณได้ให้มันไปแล้ว แต่มันยังอยู่กับคุณ อันนี้คือ sense of contribution ผมบอกลูกผมอะ เวลาเด็กๆเนี่ย อันนี้ผมสอนลูกนะ หนูไม่ต้องห่วง หนูให้เขาไปเนี่ย มันก็ยังคือหนูเนี่ยมีมันตลอด แต่หนูจะจำได้ว่าหนูเคยสละให้คนนู้น หนูเคยให้ดินสอเพื่อน หนูเคยให้ยางลบเพื่อน หนูก็จะมียางลบก้อนนั้นอยู่ตลอด เพราะหนูได้ให้มันไป แต่นั่นแหละคือข้อพิสูจน์ว่าคุณมีมัน แต่ถ้า คุณเก็บมันไว้ วันหนึ่งมันก็หายจากกระเป๋าคุณไปแล้วเฮ้ยยางลบมันไปไหนวะ โทรศัพท์หายยางลบหาย เงินหาย คือณจุดนี้ทุกคนมีสิ่งที่อยากได้ถูกป่ะ ทุกคนมีสิ่งที่อยากได้ อยากได้แบบอยากมันจริงๆนะ อยากได้มันแล้วรู้สึกว่าแบบมันเป็นความภาคภูมิใจ มันเป็นความสำเร็จนะช่วงอายุนี้ของเราอะไรอย่างเงี้ย มันมีสิ่งที่อยากได้ นั่นเขียนไปไอ้นั่นอะเขียนไป มีหมดแล้วถามจริงมันเขียนไป ผมไม่เชื่อว่าไม่คือผมไม่เชื่อว่าคุณได้ในสิ่งที่คุณได้มาหมดแล้วคุณมีในสิ่งที่คุณยังไม่ได้ แต่คุณยังไม่ได้มัน มีไหมเขียนไป นี่นั่นนี่ นั่นแหละ ไม่ผมจะบอกว่าการที่คุณเขียนมันลงไปเนี่ย คุณจะเห็นอะไรมากขึ้นเกี่ยวกับตัวคุณเองนะ อันนี้คุณเลือกได้นะคุณไม่เขียนก็ได้นะคุณเขียนก็ได้นะ แต่ว่าการที่คุณเขียนลงไปคุณจะได้รู้ เรื่องบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองมากขึ้น ทำได้หมด มีหมดมีกระบวนการมีขั้นตอนหมดไม่ใช่อะไรใหม่นะครับ การที่จะประสบความสำเร็จไม่ใช่แบบสิ่งเหล่านี้มีอยู่หมดแล้วมีอยู่ในท้องตลาดมีอยู่ใน YouTube มีอยู่ในข้อมูลพวกนี้เต็มไปหมด แต่คำถามคือว่า แล้วไงต่อล่ะ มันก็จะมีอีกข้อหนึ่งก็คือมันเป็น art of fulfillment ศิลปะในการที่จะ fulfill ตัวเราศิลปะที่จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันทำให้เรามีความสุขได้นี่คือ art of fulfillment อันนี้มันเป็น art นะเป็นศิลปะ ไม่ได้มีการจุดตายตัว หวังว่าทุกคนก็จะประสบความสำเร็จในการเรียนการศึกษาหลักสูตรนี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรไม่ว่าจะคิดว่าตัวเองจะทำได้ไหมนะครับผมขอย้ำนะครับให้นึกถึงหน้าหล่อๆอย่างผมไว้ แล้วบอกว่าไอ้หล่อเนี่ยมันบอกไอ้อาจารย์หล่อคนเนี้ยมันบอกว่าไม่มีอะไรทำไม่ได้ถ้าเราเชื่อมันว่าทำได้ถ้าเราเชื่อว่าเรามีศักยภาพ ไม่มีอะไรที่เราอาชีพไม่ได้ นะครับแล้วก็พอทำได้แล้วก็ นึกถึงหน้าหล่อๆผมอีกทีแล้วก็บอกใช่ว่ะอาจารย์เขาพูดถูกแค่นึกถึงผมสองครั้งแบบนี้นะครับชีวิตผมก็ มีความสุขแล้วครับ นะครับ ขอบคุณครับ